One News ตรงไปตรงมา
ไปดูบรรยากาศในงานสวดอภิธรรมศพของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะครับที่วัดกลางซึ่งเป็นพระอารามหลวงคุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่าจะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
บรรยากาศบริเวณศาลาธรรมานุภาพภายในวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ณขณะนี้นะครับเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาร่วมการสวดอภิธรรมศพหนุ่มปอทฤษฎีสหวงศ์ในคืนแรกนะครับจนณขณะนี้นั้นเก้าอี้และเต็นท์ที่ทางเจ้าภาพเตรียมไว้รองรับผู้ที่จะมาร่วมงานนั้นเริ่มไม่เพียงพอแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศณขณะนี้นะครับซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการสวดอภิธรรมศพโดยก่อนหน้านี้พิธีกรได้กล่าวถึงประวัติของหนุ่มปอทฤษฎีเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งช่วงหนึ่งนั้นพิธีกรได้กล่าวนะครับว่าการเสียชีวิตของหนุ่มปอในครั้งนี้นั้นแม้แต่ฝนก็ยังต้องหลั่งน้ำตาให้นะครับซึ่งบรรยากาศผู้ร่วมงานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่ฝ่าสายฝนเพื่อมาร่วมพิธีศพของพระเอกในดวงใจกันทั้งนั้นครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการนิมนต์พระทำการสวดอภิธรรมนั้นผู้แทนพระองค์ก็ได้นำน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาพระราชทานมาประทานให้กับคุณปอทฤษฎีด้วยนะครับเนื่องจากหนุ่มปอทฤษฎีนั้นเป็นพระเอกตัวอย่างในการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ทางครอบครัวสหวงศ์ได้ขอความร่วมมือนั่นก็คือไม่ให้ประชาชนที่มาร่วมงานถ่ายภาพช่วงพิธีรดน้ำศพนะครับรวมถึงผู้สื่อข่าวและช่างภาพทุกสำนักก็ไม่ให้เข้าไปเกินโซนที่จัดไว้ให้นะครับเนื่องจากภาพที่ปรากฏตามสื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสร้างความไม่สบายใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากครับจึงจัดเต็นท์บริเวณข้างศาลาเอาไว้เป็นจุดรวมสื่อมวลชนนะครับ ด้านเจ้าภาพในพิธีวันนี้นางกรุณาชิดชอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับภรรยาของนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็ได้เดินทางมาถึงในพิธีแล้วนะครับและก็ได้ร่วมพูดคุยและร่วมเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสหวงศ์ให้ลุกขึ้นสู้ต่อไปด้วยครับ โดยกำหนดการจัดพิธีสวดอภิธรรมศพนั้นนะครับจะจัดขึ้นในคืนนี้เป็นคืนแรกนะครับก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพ ในวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมนี้ครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งโรจน์ครับรายงานสดมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
One News ตรงไปตรงมา